สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครูต้อมมีดทำมือ แล้วก็เพจมีด Abstract Knife นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมมีดนะครับ ที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับจำนวน 2 เล่มนะครับ 2 เล่ม เล่มแรกนะครับ เป็น chopper นะครับ ขนาดใบมีด 10 นิ้วนะครับ ตัวใบมีดผมตีร้อนจากเหล็ก SUP9 นะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเหล็กตัวนี้มันมาหนา 6 มิลนะครับ ผมก็ตีลงให้เหลือประมาณ 4 มิลนะครับ กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ บางนะครับ ก็เป็น มีดเดินป่าที่เอาไว้ใช้ ในงานที่ ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วนะครับ ในการเปิดทางป่า เดินป่าแล้วก็ เปิดทางนะครับ ตัดเฉาะกิ่งไม้ นะครับ เป็นมีดที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้ฟันหนัก อย่าง มีด chopper แบบ cutting นะครับ ก็เป็นงานที่ ใช้งานได้ค่อนข้างที่สะดวกนะครับ น้ำหนักเบา เพราะว่าออกแบบมาเพื่อ ให้ผู้ใช้ได้ใช้กับงานที่ค่อนข้างที่จะ รวดเร็ว แล้วก็ไม่เป็นภาระของการ พกการถือนะครับ มาพร้อมกับซองไคเด็ก สีดำ พร้อมกับ แท่งแมกนีเซียมหรือว่าหินจุดไฟนะครับ ตัวสันก็จะเป็นแบบเปิดหลัง นะครับ เก็บรายละเอียดในการ เข้าซองนะครับ เรียบเนียนเสมอนะครับ ใบมีดแน่นนะ ถอดก็ดึงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ดึงแล้วก็ถอด ก็เป็นใบมีดที่ผมทำ แบบที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับ คลิปล็อก ตัวใบมีดก็จะ จุ่มกด ลมดำนะครับ ก็จะเป็นสีออกเทาๆดำๆ ด้ามตัวนี้ ผมตั้งใจให้มันเป็น ลักษณะของรอยกระดาษทราย นิดนึง จะไม่ได้ขัดเงานะครับ เพื่อให้คงความดิบ ให้รับกับใบมีดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ ก็เรียบร้อยพร้อมส่งนะครับ ราคา 4,500 บาทนะครับ ตัวสันก็จะเป็นการกัดด้วยเครื่อง KMG นะครับ สร้างรอย สร้างริ้วรอยให้เหมือนลักษณะเป็นมีดแบบโบราณมีดแบบ Stone Age นะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปนะครับ เล่มต่อไปก็จะเป็น มีดกุลขานะครับ มีด krukri นะครับ ความยาวก็ 9-10 นิ้วนะครับ เป็นเหล็ก SUP9 นะครับ สันหนาอยู่ราว 5-6 มิลนะครับ เรียวปลายนะครับ ตัวสันก็จะตะไบ นะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็บางเหมือนกันนะครับ ปาดไว้บางเหมือนกัน ตัวด้าม ตัวนี้จะขัดเงานะครับ กาดมือนะครับ เป็นทองเหลือง หมุดยึด1จุด ตัวนี้เป็นขัดซาตินเครื่องนะครับ เปิดขัดขาวเลย ตัวนี้จะมี harden line นะครับ ตัวนี้ทำไปในราคา 3,800 บาท มาพร้อมกับซองไข่เด็กเปิดหลัง เช่นกัน พร้อมแท่งจุดไฟ หยิบใส่สะดวกนะครับ วิธีการใส่ของการเปิดสันแล้วก็จะใส่ในทรงนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ตบ เรียบร้อยนะครับ แน่นนะครับ ไม่มีหลุด ถอดก็ง่ายครับ ดึงขึ้นข้างบน ปั๊บแบบนี้แล้วก็ดึงออก เวลาใส่ก็ จะใส่ลักษณะนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงเรียบร้อยครับ ง่ายดายรวดเร็ว น้ำหนักเบานะครับ สำหรับลูกค้าที่จะสั่งทำนะครับ ก็สั่งทำได้นะครับ ทั้ง ในช่องของ YouTube และก็ในเพจ Abstract Knife หรือว่า Facebook สัตวัฒน์แก้วจันดานะครับ งานซองหนังก็ยังทำอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้แนะนำให้ลูกค้าใช้ไคเด็กเพราะว่าการดูแลรักษาจะค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ รูปลักษณ์ที่สวยงาม แล้วก็สามารถถอดใส่ได้อย่างสะดวกสบายครับจะต่างกับหนังนะครับ หนังจะมีความคลาสสิกสวยงามในอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าการใช้งานของหนังในเมื่อเวลาใช้งานจริงๆแล้วเกิดมีปัญหาในเรื่องของความชื้น นะครับ ความชื้นแล้วก็การดูแลรักษาค่อนข้างที่จะต้องใช้ ความใส่ใจหน่อยนึงนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับครูต้อมมีดทำมือ Channel แล้วก็ Abstract Knife นะครับ ทุกเล่ม ที่ทำออกไปในช่วงเดือน ตั้งแต่ พฤษภามาก็จะเป็นงานที่อบชุบด้วยบวกเกลือเคมี แล้วก็ อบในการอบความร้อนในการให้ความร้อนก็เตาควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็จะ ได้ตามสูตรโลหะวิทยานะครับ สามารถรับประกันได้ถึงการใช้งานความคมนะครับ แล้วก็ทุกเล่มที่ทำออกไปไม่ว่าจะทำในช่วงไหน ผมก็จะรับประกันรับเคลม ครับมีดบิ่นมีดหัก หรือว่ามีดเกิดสนิมก็รับดูแลให้ฟรีๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งจากเรานะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากทำซอง สามารถส่งมีดมาทำได้นะครับ แจ้งเบอร์ที่อยู่แล้วก็ลักษณะซองให้เลย ก็จะ ทำให้ทุกๆแบบทุกๆเล่มนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ